นี่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันหลังจากที่เขาเก็บเนื้อเก็บตัวนะครับเงียบหายไปสักระยะหนึ่งในหน้าของการเมืองวันนี้เขากลับมาพูดอีกครั้งแล้วก็เป็นการพูดในช่วงที่สถานการณ์การเมืองมันก็ร้อนแล้วก็มีประเด็นให้ขบคิดเยอะก็คือคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะที่ปรึกษาพรรครวมพลังประชาชาติไทยแล้วก็เป็นอดีตเลขาธิการกปปส
อา อืม อา <clears throat>
คือเรื่องของเรื่องนะครับคุณสุเทพเนี่ยแกไปให้สัมภาษณ์กับสื่อสื่อหนึ่งชื่อว่า สื่อรูมสี่สิบสี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะรูมสี่สิบสี่ก็
อืม
ไปสัมภาษณ์คุณสุเทพ ทีเนี้ยประเด็นที่ต้องหยิบยกมาขอบคุณด้วยนะเนื้อหานะครับที่หยิบยกมาที่คุณสุเทพให้สัมภาษณ์มาเนี่ยมันมีหลายประเด็นที่มันเกี่ยวข้องกับภาพที่คุณสุเทพเนี่ยมองการเมืองในปัจจุบัน โดยเฉพาะกับคำถามว่าตอนนี้เนี่ยนายกยังต้องชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ใช่ไหมไม่ควรจะเปลี่ยนใช่ไหมอ่านะครับรวมถึงเรื่องของคุณทักษิณ
อืม
ทีนี้คุณสุเทพก็ให้สัมภาษณ์เรื่องประเด็นเหล่านี้แหละน่าสนใจเดี๋ยวผมจะไล่ไปทีประเด็นเอาประเด็นแรกก่อน คุณสุเทพเนี่ยให้สัมภาษณ์กับรูมสี่สิบสี่เนี่ยบอกว่ายืนยันว่าในช่วงที่มีการประท้วงของกลุ่มตัวเองตอนนั้นคือกปปสเนี่ยนะในปีห้าหกถึงห้าเจ็ดเนี่ยไม่ได้เรียกร้องหรือมีแนวคิดให้มีรัฐบาลเผด็จการ แต่ต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงและ พอใจที่หยุดระบบทักษิณได้ นะพอใจที่หยุดระบบทักษิณได้ แต่หากถ้านายทักษิณจะกลับประเทศ ตัวเองยืนยันว่าถ้ากลับมานะถ้ากลับมาคุณทักษิณกลับมานะจะออกไปไล่อีกครั้งแน่นอน คุณสุเทพว่าอย่างนี้ อ่าคือพอใจที่หยุดระบอบทักษิณได้แค่นั้นแต่ถ้าตอนนี้คุณทักษิณจะกลับมาอย่างที่มีกระแสที่พูดกันเนี่ยถ้ากลับมาจริงออกไปไล่อีกแน่นะขณะที่ขณะที่ภาพรวมทางการเมืองสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยคุณสุเทพก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้ามาถามตัวเองว่าจะสนับสนุนใคร
อืม อืม
ก็ยังแสดงจุดยืนว่ายังสนับสนุนพลเอกประยุทธ์อยู่ เนื่องจากว่าเคยทำงานร่วมกันมาเห็นว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีความจงรักภักดีนะเป็นข้าราชการที่สุจริตทำงานให้บ้านเมืองมีความตั้งใจและที่สำคัญคุณสุเทพบอกว่าจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังมองไม่เห็นว่าจะมีผู้นำทางการเมืองคนไหนพรรคไหนที่จะมาเป็นผู้นำรัฐบาลที่ทำงานได้แบบพลเอกประยุทธ์ทำ
อืม
ก็ง่ายๆว่าจุดยืนทางการเมืองสถานการณ์ทางการเมืองขณะนี้คุณสุเทพบอกยัง support พลเอกประยุทธ์อยู่นะ
ครับ
ขณะที่ขณะที่ภาพการชุมนุมของนักศึกษาที่เกิดขึ้นที่มีการออกมาขับไล่มีการออกมาต่อต้านตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยคุณสุเทพก็พูดเหมือนกันนะพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าจากประสบการณ์ของตัวเองที่ผ่านมาเนี่ยคนมาร่วมชุมนุมเป็นแสนเป็นล้านก็อบอุ่นดี ก็อบอุ่นดีแม้จะลำบากแต่
อืม
หลังจากนั้นนี่แหละหลังจากนั้นเนี่ยต้องมาสู้คดีไอ้เนี่ยปัญหาคุณสุเทพบอกพอต้องออกมาสู้คดีเนี่ยมันจะเกิดความทุกข์ยากมากกว่าตอนชุมนุมมันไม่ใช่เรื่องสนุกเลยและตัวเองยืนยันว่าไม่เห็นด้วยที่จะออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับผู้ชุมนุมไม่ว่าจะใครก็ตามเพราะมองว่าจะทำให้บ้านเมืองเนี่ยเกิดความวุ่นวายไม่มีที่สิ้นสุด และคุณสุเทพก็บอกทิ้งท้ายบอกว่าต้องยอมรับว่าบ้านเมืองเนี่ยมีปัญหา โควิดเนี่ยมันเป็นไปทั่วโลกไม่ใช่ความผิดของพลเอกประยุทธ์หรือความผิดใครแต่ว่ามันเป็นปัญหาที่ต้องช่วยกันแก้ไข พลเอกประยุทธ์เนี่ยเมื่ออาสามาเป็นนายกก็ต้องพร้อมเผชิญหน้าปัญหาเหล่านี้และส่วนตัวมองว่านี่แกฟันธงเลยนะแกมองภาพเลยนะคุณประภัสบอกว่า
อืม
ส่วนตัวเนี่ยมองว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะอยู่ครบเทอมอย่างแน่นอน จะอยู่ครบเทอมอย่างแน่นอนพรรคพลังประชารัฐกับพรรคร่วมยังไปกันได้ตนไม่อยากให้มีการเปลี่ยนม้ากลางศึกเพราะไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติแต่เลือกตั้งคราวต่อไปก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ให้ประชาชนเขาตัดสินใจเอา
อืม
นี่ฮะ
อืม
เป็นการออกมาให้ความเห็นกับสถานการณ์บ้านเมือง ของคุณสุเทพอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็หายหน้าหายตาไปนะในการออกมาให้ความเห็นในส่วนนี้
คือ
นะครับก็เลยหยิบมาฟังกัน
ต้องบอกว่า แกหายไปนานมากเลยนะคุณเอกพัฒน์ แล้วก็ การที่คุณสุเทพเลือกช่วงจังหวะเวลานี้ในการออกมาพูดเนี่ย
ใช่
มันอาจจะหมายถึง บางอย่าง มันอาจจะมีเหตุผลบางอย่าง มันอาจจะมีสิ่งที่ทำให้คุณสุเทพเลือกที่จะใช้เวลานี้ในการออกมา หรือจะเป็นจุดที่พลเอกประยุทธ์กำลังอ่อนแอที่สุด เป็นจุดที่พลเอกประยุทธ์กำลังถูกสังคมกดดันมากที่สุด จนคุณสุเทพเองเนี่ย พูดง่ายๆคือออกมาก็เป็นในเชิงของการให้ความเห็นในการช่วยอ่ะ มองให้เป็นด้านบวกหรือเปล่า
แต่คุณคุณสุเทพก็ก็ชัดเจนมาตลอดนะในการที่แสดงจุดยืนว่าส่วนตัวสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ในการเป็นนายกมาตลอดคือก่อนหน้านี้ก็ก็พอจะมีลักษณะอย่างนี้มาบ้างที่คุณสุเทพให้สัมภาษณ์ก็ยืนยันบอกว่าหรือโพสต์ใน
อืม อืม
Facebook บ้างบอกว่าก็ พลเอกประยุทธ์ก็ยังควรเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปเพียงแต่ว่าอันเนี้ยในการสัมภาษณ์ครั้งนี้มันก็พูดหลายประเด็นไงนอกเหนือจากการ support ในส่วนนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของเนี่ยเรื่องของที่คุณสุเทพเขาก็มองม็อบ
อืม อืม ใช่ใช่
นะหรือว่า มองสถานการณ์หลังจากนี้ว่าจะเป็นยังไงซึ่งก็ยืนยันบอกเชื่อว่าก็อยู่จนครบเทอม
อืม ครับ
อยู่จนครบเทอมอันนี้คือสิ่งที่คุณสุเทพเขาประเมินไว้
อ่ะ
อ่ะก็เป็นความเห็นหนึ่งที่ที่เอามาให้ดูกันจะชอบใจไม่ชอบใจเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอันนี้ไม่เป็นไรฮะแต่ว่าเอามาให้ดูว่าเออมุมในส่วนนี้เขาคิดยังไง
ครับ ใช่ใช่ ครับ
อ่า
ทีนี้เนี่ย พาท่านผู้ชมไปดูเรื่องของแกนนำราษฎรกันหน่อยนะครับ ปรากฏว่าแกนนำธรรมศาสตร์และการชุมนุมฮะ คุณรุ้ง ปรากฏว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ตำรวจปอทไปจับกลุ่มรุ้งปนัสยา ไปจับกลุ่มรุ้งปนัสยาที่หน้าบ้านเลยฮะ คือรุ้งปนัสยาเนี่ยนะครับแกนนำธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ยกำลังจะกลับเข้าบ้าน
ครับ
นะครับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเนี่ยมีคิวเนี่ยเดี๋ยวเธอจะต้องไปเรียนออนไลน์ ปรากฏว่าตำรวจปอทฮะเธอบอกว่าพอจอดรถเสร็จปั๊บตำรวจปอทสี่คนลงจากรถวิ่งกรูกันมาเธอยังไม่ทันเข้าบ้านเลย แล้วก็เอาหมายมาให้เนี่ย นะข้อหาผิดมาตราหนึ่งหนึ่งหก แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์ นะฮะ นี่เธอไลฟ์ให้ดูวันนี้เห็นไหมหมายมาแล้วแล้วมารอดักหน้าบ้านเลยนะฮะขับรถตามมาถึงหน้าบ้านแล้วลงจากรถ มาแล้วก็นำตัวคุณรุ้งเนี่ย นะฮะไปที่ สถานีตำรวจนะครับทีนี้ปรากฏว่าคุณรุ้งบอกมันก็แปลกใจที่ว่าตำรวจที่มาจับเนี่ยมันไม่มีการส่งหมายเรียกมาก่อน
อืม
อยู่ดีๆ มาจับเลยพร้อมกับหมายจับทำไมหมายเรียกหายไปไหน
ครับ
แล้วพอมาถึง ฝนตกหนักมากจะเข้าบ้านก็ไม่ยอมให้เข้าก็ให้ยืนตากฝนกันรออยู่หน้าบ้านบอกรอผู้กำกับรอผู้กำกับในพื้นที่มาเพื่อจะนำตัวไปเนี่ยก็ยืนตากฝนเจรจากันอยู่หน้าบ้านแบบนี้นะฮะ
อืม
ปรากฏว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาหลังจากตำรวจนำตัวรุ้งเองเนี่ยไปสอบสวนอยู่พักหนึ่ง นะครับทนายความเองก็มีการเจรจา
อานี่
นะครับ นี่ช่วงจังหวะที่ทนายนรเศรษฐ์นาหนองตูมเนี่ยก็เข้าไปเจรจานะครับก็มีความพยายามที่จะขอยื่นให้ปล่อยตัวชั่วคราวซึ่ง ในส่วนของศาลเองเนี่ยท่านก็อนุญาต ศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวคุณรุ้งใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสดเนี่ย สามหมื่นห้าพัน บาท ในการยื่นประกันนะครับนี่ก็ได้รับการประกันตัวหรือปล่อยตัวชั่วคราวมาก่อน นี่คือกรณีของน้องรุ้ง
ใช่คือ
มี
คือตำรวจบอกว่าที่
อ่า
ที่มาจับเนี่ยนะ ในข้อหาเนี่ยคือ หนึ่งหนึ่งหก ใช่ไหม คือพฤติการคือเขาบอกว่ารุ้งเนี่ยเป็นแอดมินเพจแนวร่วมนี่แหละ
ใช่ อา
แล้วไปโพสต์
ใช่ๆ
เอ่อ เชิญชวนให้คนเนี่ยไปร่วมคาร์ม็อบ ให้คนไปร่วมคาร์ม็อบไล่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์
อืม
นะ แต่คำถามที่คุณกุลพัฒน์ว่าไปนั่นแหละก็คือว่า เอ๊ะ ทำไมรอบ รอบ รอบนี้อยู่ๆออกหมายจับเลย ทำไมไม่ออกหมายเรียกก่อน
ใช่
เพราะทุกครั้งเนี่ยเวลาออกหมายเรียกทุกคนแกนนำเนี่ยก็ไป ไม่ ไม่เคย ไม่เคยหนี ก็ไปพบตลอด
อืม
นะ แต่ถ้าเอออยู่ๆออกหมายเรียกแล้วไม่ไป แล้วถึงออกหมายจับ อ่า นั่นเข้าใจได้ แต่นี่คือมาปุ๊บออกหมายจับเลยเนี่ย
อืม
เขาก็เลยทนายเองก็เลยงงว่า เอ๊ะ ทำไมถึงขั้นต้องออกหมายจับกันเลย เพราะว่าปกติหมายเรียกก็ไปกันตลอด แต่สุดท้ายศาลก็อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ
ใช่ๆ
ด้วยเงินประกันตัว
อืม
สามหมื่นห้าพัน บาท
ใช่ แล้วอีกกรณีหนึ่งฮะอีกกรณีหนึ่งนะครับเป็นกรณีที่
นี่นะฮะ
คุณณัฐพรโตประยูรเนี่ยไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญนะคุณเอกพัฒน์ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้พิจารณาวินิจฉัยนะครับมาตรา
อ๋อ ใช่
สี่สิบเก้า ว่าการกระทำของคุณอานนท์ทนายอานนท์นำพานะครับคุณไม้พานุพงษ์จัดนอกนะฮะน้องรุ้ง ปนัสยานะครับคุณเพนกวินพริชวารักษ์แล้วก็อั๋วจุฑาทิพย์สิริขันธ์รวมถึงสิริพัชระ จึงธีรพานิชและสมยศพฤกษาเกษมสุขรวมทั้งหมดเนี่ยแปดคนเนี่ยนะครับที่ออกมาชุมนุมปราศัยเนี่ยเพื่อเสนอข้อเรียกร้องเนี่ยเป็นการใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์
อืม
ทรงเป็นประมุขตามมาตรา สิบเก้า วรรคหนึ่งหรือไม่ ซึ่ง
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยรับคำร้องไว้นะฮะรับคำร้องไว้เมื่อสิบสิงหาคมปีที่แล้ว รับคำร้องไว้แล้วก็ ศาลเนี่ยก็ให้ผู้ถูกร้องทั้งหมดเนี่ยนะครับ มายื่นคำชี้แจงแจ้งข้อกล่าวหา แล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตำรวจภูธรคลองหลวงนะสถานีตำรวจแห่งชาติสถานีสำนักงานตำรวจแห่งชาติสภาความมั่นคงแห่งชาติและก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ส่งเอกสารมา ศาลท่านก็พิจารณา ข้อมูลต่างๆทั้งหมดแล้วและเห็นว่า ทั้งหมดที่ให้มาเพียงพอแล้วที่จะยุติการไต่สวนและได้พิจารณาเลยนัดแถลงด้วยวาจานะครับอ่านคำวินิจฉัยวันที่สิบพฤศจิกายนเวลาบ่ายสามโมงตรง สิบพฤศจิกายนนี้บ่ายสามโมงตรงฮะ
ครับ
อืมนี่
ก็น่าสนใจนะ คือด้วยเนื้อหาสาระมันหนักนะ คือล้มล้างการปกครองอ่ะ
ใช่
อ่า ทีนี้ก็ต้องดูว่าจะยังไง
คือ คือถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาแล้วบอกว่ามันไม่เข้าข่ายขึ้นมาเนี่ยนี่เป็นบรรทัดฐานใหม่เลยนะคุณเอกพัฒน์
ครับ
หรือ
ใช่
ถ้าศาลท่านบอกว่ามันเข้าข่าย หลังจากที่เหตุการณ์ สิงหาเป็นต้นมาเนี่ยทุกอันเนี่ยจะเข้าข่ายไปด้วยหมดเลยหรือเปล่าว่าเป็นการล้มล้างการปกครอง
อืม
นี่ฮะ
อืม
คือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันที่สิบพฤศจิกายนนี้จะเป็นบรรทัดฐานสำคัญในการจัดกิจกรรมเลยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ สิบพฤศจิกายนใช่ไหม บ่ายสามนะ เดี๋ยวคงมีการถ่ายทอดส่วนนี้ออกมานะครับ
ใช่
ก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่ผมคิดว่าในแวดวงการเมืองหรือว่าการชุมนุมเองก็จะต้องให้ความสนใจกับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับ และถ้ามองต่อไปยาวๆ ถ้ากรณีนี้ออกมาว่าศาลท่านว่าเป็นการล้มล้างการปกครองจริงๆเนี่ย โอ้โห บรรยากาศ การเมืองหรือว่าบรรยากาศของการชุมนุมเองเนี่ยก็น่าติดตามเหมือนกัน ว่ามันจะทำให้คุกรุ่นมากกว่านี้หรือไม่
ใช่
ก็เป็นเรื่องที่ต้องตามดูกันต่อ ทิ้งท้ายวันนี้มาดูความเห็นของคนนี้กันหน่อยนะฮะ เขายังยังมีอะไรในใจอยู่ <laughs> คุณสมบัติบุญงามอนงค์ บก.
ครับ
ลายจุดนะ คือเรื่องของเรื่องมันก็มาจากกิจกรรมคาร์ม็อบนี่แหละฮะ ที่พอจัดกันไปแล้วเนี่ย เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ปรากฏเราก็จะเห็นสิ่งที่ตามมาใช่ไหม มีคุณ คุณสนธิยาไปฟ้องคุณแรมโบ้ไปฟ้องคุณศรีสุวรรณไปฟ้องไปแจ้งความกันเนี่ยให้ดำเนินคดีว่าเนี่ยมีความผิดเนี่ยเรื่องของคาร์ม็อบเนี่ยนะทีนี้พอมันเกิดประเด็นอย่างนั้นเกิดขึ้นเนี่ยรวมถึงความเห็นอื่นๆด้วยวันนี้คุณสมบัติก็เลยออกมาโพสต์ข้อความใน
อา
Facebook เนี่ยกับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยนะพยายามทำความเข้าใจว่าทำไมคาร์ม็อบซึ่งเป็นกิจกรรมที่ออกแบบมาแก้ปัญหาโควิดและเป็นกิจกรรมที่โคตรสันติวิธีแกใช้คำนี้นะโคตรสันติวิธีที่สุดกิจกรรมหนึ่งเนี่ยรองมาจากการนั่งสมาธิ
อืม
เดี๋ยวบอกเนี่ยคาร์ม็อบเนี่ยมันสันติที่สุดแล้วรองมาจากการนั่งสมาธิเนี่ยถึงถูกนักร้องอย่างคุณแรมโบ้คุณศรีสุวรรณคุณสนธิยาทั้งหลายเนี่ยพยายามโจมตีและแจ้งความว่าเป็นภัยความมั่นคงในระดับที่เทียบเท่ากับการกระทำที่น่าอับอายที่พลเอกประยุทธ์และคณะทำการรัฐประหารยึดอำนาจเปลี่ยนแปลงการปกครองแกบอกก็ยังพยายามทำความเข้าใจอยู่ว่าทำไมมันถึงไปในแนวทางนั้นได้และแกก็บอกว่าคาร์ม็อบเนี่ยเท่ากับล้มล้างการปกครองเป็นข้อกล่าวหาที่จัดว่าอันนี้ผมอ่านตามที่คุณสมบัติเขียนเลยนะเป็นข้อกล่าวหาที่จัดว่าอุบาท
ครับ อืม อืม
ทั้งตรรกะและคนที่ไปแจ้งความ
อืม
ดำเนินคดีความผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสาม ทำไมพวกคุณถึงใจแคบไม่ยอมให้กิจกรรมทางการเมืองที่เป็นสันติวิธีเติบโตและดำเนินการไปในแนวทางนี้คุณปิดกั้นแนวทางสันติวิธีแล้วคาดหวังว่าการเคลื่อนไหวจะหยุดลงอย่างนั้นหรือ อย่าแสดงความโง่และใจแคบไปหน่อยเลยต่อให้มีผู้นำประเทศที่โง่นะครับและคุณสมบัติก็บอกว่าการปิดกั้น และพยายามทำลายกระบวนการสันติวิธีเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการทำให้รัฐอาจต้องเผชิญหน้ากับแนวทางที่ ซับซ้อนยิ่งขึ้น อ่านี่ก็เป็นความเห็นที่คุณสมบัติออกมาโพสต์วันนี้
อืม ครับ ก็
นี่ฮะ
เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ กิจกรรมที่จะเกิดขึ้น ตอนนี้ยังไม่มีการประกาศนะครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้นะ
ใช่ใช่ อืมใช่ก็จะคงหารือกันอยู่นะแล้วก็ด้านหนึ่งเนี่ยหลังจากจบคาร์ม็อบรอบนี้คือเข้าใจว่าคาร์ม็อบรอบนี้เนี่ยพอจบกิจกรรมเนี่ยมีคนไปแจ้งความเยอะกว่ารอบที่ผ่านๆมาหรือเปล่า
อืม
ผมก็ไม่ได้ไม่ได้เก็บสถิตินะแต่รู้สึกว่าเท่าที่ฟังข่าวประมวลข่าวมาเนี่ย
เออใช่ ๆ
พอจบครั้งล่าสุดมาเนี่ยสิบเก้ากันยาเนี่ยโอ้โหคนไปแจ้งความคุณสมบัติกับคุณณัฐวุฒิในฐานะคนจัดเนี่ยเยอะมากกว่าปกตินะ
คือ มาก มากกว่าหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจ แต่เร็วเร็วจริง
เออ
เร็วเร็วจริง
ใช่
คุณเอกภัทร จบวันอาทิตย์วัน
สิบเก้าเสร็จยี่สิบมาเลย
วันจันทร์ คุณศรีสุวรรณไปแจ้งเลย
เออ
จำได้
ไวจริงๆไวจริงๆอ่ะเดี๋ยวดูฮะแต่ว่าก็เนี่ยเป็นความเห็นหนึ่งในฐานะผู้จัดเขาบอกรองจากสมาธินี่ก็โคตรสันติอะฮะ เออนี่นี่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ